บทที่ 33 การจับกุมฆาตกรตัวจริง หลินตงซูรู้สึกประหลาดใจ ทำไมถึงมั่นใจนักล่ะอาจเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ เพราะถ้าเป็นผม ผมก็คงทำเหมือนกัน คุณเอาปืนมาหรือเปล่า หลินตงซูตบเสื้อแจ็คเก็ตของเธอ เอามา แต่ฉันต้องเตือนคุณก่อน ประสิทธิภาพการยิงปืนของฉันอยู่ในระดับปานกลาง เจ้าหน้าที่อีกสองคนออกมาจากวอร์ดและถามพยาบาลคนหนึ่งว่า ไฟไหม้ที่ไหน นางพยาบาลตอบว่า ห้องเก็บของทางทิศตะวันออกไม่มีอะไรสำคัญในพื้นที่ ส่วนใหญ่เรากังวลว่าถังออกซิเจนจะระเบิด เราได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้ว พยาบาลรีบออกไปเจ้าหน้าที่ทั้งสองมองหน้ากันเสี่ยวจางแนะนำว่า เราควรช่วยกันดับเพลิง ลาวจางซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มา 20 ปีไม่เห็นด้วย นี่เป็นสิ่งที่ฆาตกรสร้างสถานการณ์ขึ้น เราไม่สามารถก้าวออกจากวอร์ดได้แม้แต่ครึ่งก้าว ไฟอยู่ทางทิศตะวันออกในขณะที่ห้องนี้อยู่ทางทิศตะวันตก มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อเรา เฉินซีสั่ง คุณสองคนอยู่ที่นี่และตรวจสอบผมจะไปดูที่บันได เขาลากหลินตงซูและจากไป ทางเดินมีพยาบาลวิ่งไปมาอย่างลนลานแทบจะชนกันหลินตงซูเตือนว่า ตอนนี้มันวุ่นวายมากอย่าวิ่งไปมา คุณคิดว่ากงหวินจะไปที่ไหน หมายความว่าเขาจะไม่มาที่นี่ หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าเด็กชายหมดสติ แน่นอนเขาต้องไปห้อง ICU ในที่สุดหลินตงซูก็เข้าใจ ในขณะที่ทั้งโรงพยาบาลอยู่ความวุ่นวาย ร่างหนึ่งเดินเข้ามาเปิดประตูดูผู้ป่วย ICU แต่ละราย และตรวจดูลักษณะของผู้ป่วยแต่ละรายหลังจากค้นหาแล้ว เขาไม่พบคนที่กำลังหา เขาจึงจากไปอย่างเงียบๆและพยายามไปที่ห้องผู้ป่วยอื่น ในเวลานี้ปืนจ่อขมับของเขาเขายกมือขึ้นอย่างอัตโนมัติ กงเวินเต๋อคุณถูกจับแล้ว หลินตงซูตะโกนขณะที่เธอถอดกุญแจมือออกแล้วโยนมันให้เฉินซี เฉินซีรับไว้และกดกงหวินเข้ากับกำแพงในลักษณะที่มีประสบการณ์ ขยับมือไปโอบหลังของเขากงหวินสวมหมวกที่คลุมศีรษะของเขา เขาถามอย่างไม่สบอารมณ์ว่า ลูกชายของผมอยู่ที่ไหน คุณยังกล้าจะมาหาลูกชายของคุณ เฉินซีตอบด้วยรอยยิ้มเย็นชา เขาสบายดีไม่มีอาการบาดเจ็บมากนัก เขาสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ในวันพรุ่งนี้ หนังสือพิมพ์ไม่ได้บอกว่า กงเหวินเต๋อหันกลับไปเผชิญหน้ากับเฉินซี ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจว่านี่เป็นกับดัก แต่มันก็สายเกินไปสำหรับความเสียใจ ตั้งแต่วินาทีที่เขาทำสิ่งนี้เขาก็รู้ว่านี่จะเป็นจุดจบของเขา เสียงกุญแจมือคลิกอย่างคมชัดหัวใจที่กระวนกระวายของเขาก็สงบลงในที่สุด ขอผมพบเขาสักหน่อย กงหวินอ้อนวอน เมื่อผมได้พบเขาผมจะทำทุกอย่างที่คุณขอ เฉินซีชี้ว่าคุณจะพบเขาหรือ แต่ที่เป็นอยู่ตอนนี้คุณไม่กลัวที่จะทำให้เขาหวาดกลัวหรือ สภาพจิตใจของเขาเพิ่งฟื้นตัวเล็กน้อยโปรดคิดถึงเขาสักนิด ริมฝีปากของกงเวินเต๋อสั่นเขาค่อยๆย่อตัวลงและร้องไห้เสียงดัง ผมไม่ใช่พ่อที่ดี เมื่อมองดูชายวัยกลางคนคนนี้บ่น หลินตงซูก็สมเพชเขาเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเมื่อเธอคิดถึงสิ่งที่เขาทำความสงสารก็จากไปทันทีอย่างไร้ร่องรอย เขาเลือกทำสิ่งนี้และสมควรได้รับผลของวงนะ คุณจุดไฟไว้ที่ไหนเฉินซีถาม กงหวินพูดระหว่างสูดจมูก ว่า ผมไม่ได้จุดไฟที่ไหนผมแค่เอาไฟแช็กไปจ่อกับเครื่องตรวจจับควัน ลูกชายของผมก็อยู่ที่โรงพยาบาลนี้เหมือนกัน ผมจะจุดไฟที่นี่ได้อย่างไร ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุฉุกเฉินที่ผิดพลาด หลินตงซูแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอีก2 คนทราบ เมื่อพวกเขาได้ยินว่าผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมได้สารภาพแล้ว ทั้งสองก็ตะลึงพวกเขาพากงเวินเต๋อไปที่รถทันที หลินตงซูมองไปที่นาฬิกาของเธอเวลาบ่าย 3 โมงกว่าๆทันไปตามกำหนดเวลาที่หน่วยอาชญากรกำหนดไว้เพื่อคลี่คลายคดี กงหวินถูกพาไปที่สถานี หลินชิวผูซึ่งรู้สึกประหลาดใจ จำได้ว่าทุกคนยังคงสืบสวนอยู่เขาประกาศว่าคดียุตินี้แล้ว เสียงปรบมือดังสนั่นในห้องประชุมพร้อมเสียงอุทานอย่างมีความสุข ยกเว้นใบหน้าที่ไม่พอใจจากซูเสียตง เมื่อทุกคนสงบลงหลินชิวผูก็พูดบนเวทีว่าการคลี่คลายคดีภายใน 48 ชั่วโมงมีบุคคลที่เราต้องแสดงความขอบคุณต่อเราคนนั้นคือ ทุกคนรออย่างใจจดใจจ่อ หลินชิวผูมองไปรอบๆห้อง อ้าวเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ หลินตงซูตอบว่าเขาบอกว่าเขาหิวและออกไปกินข้าว ขอให้เขากลับเข้ามา หลินตงซูพบเฉินซีในร้านอาหารใกล้ๆเขากำลังจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหนึ่งชาม เมื่อเขาได้ยินว่าผู้กองหลินต้องการที่จะยอมรับเขาต่อหน้าทีมเฉินซีก็ขมวดคิ้ว เมื่อก่อนเขาไม่ชอบผมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปกระทันหันหรือ เธอคิดว่าพี่ชายฉันใจแคบขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นได้ชัดว่าเขาต้องพูดถึงการมีส่วนร่วมของคุณ ผมไม่ไปเราตกลงกันว่าการสร้างผลงานเป็นของคุณ อีกอย่างผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจผมเป็นเพียงพลเรือนใจดี เร็วเข้าเถอะทุกคนกำลังรอคุณอยู่ ให้ผมกินบะหมี่ให้เสร็จก่อน เงินวางไว้นี่นะคะ หลินตงซูวางเงินไว้บนโต๊ะและลากเฉินซีออกไปอย่างแรง ฉันจะเลี้ยงคุณด้วยอาหารที่ดีในภายหลัง เฉินซีถูกพาเข้าไปในห้องประชุม ใบหน้าของหลินชิวผูไม่มีความสุขแต่เขาก็โล่งใจ เหตุผลที่เราสามารถถอดรหัสคดีนี้ได้ในครั้งนี้ก็เพราะความช่วยเหลือของคุณเฉิน เขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยเฉพาะกิจ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถให้อะไรเขาที่เป็นทางการได้ ดังนั้นผมขอแนะนำให้ทุกคนให้รางวัลแก่เขาด้วยการปรบมือของคุณ ทุกคนปรบมือพร้อมเพรียงกันเฉินซีที่ปกติไม่สนใจอะไรเลย กลายเป็นคนขี้อายเล็กน้อยและรู้สึกซาบซึ้งกับเสียงปรบมือทั้งหมด หลินชิวผูหัวเราะและพูดว่า คุณเฉินทำไมคุณไม่ออกมาพูดอะไรสักคำล่ะ ไม่ละขอบคุณ ยังไง ไป ไปสิ หลินตงซูผลักเขาจากด้านหลัง เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่น้องคู่นี้จะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย เขาขึ้นไปบนเวทีและมองไปที่ทุกสายตาที่รอคอยคำพูดของเขา เขาเงียบไป 2-3 วินาทีก่อนที่จะหยิบใบเสร็จออกมาจากกระเป๋าของเขา ผมรู้ว่าผมจะไม่ได้รับรางวัลแต่ผมขอเงินคืนสำหรับใบเสร็จรับเงินเหล่านี้ได้ไหม ผมพูดเสร็จแล้วขอบคุณทุกคน หลังจากพูดจบเขาก็โค้งคำนับท่ามกลางสายตางุนงงของทุกคนแล้วลงจากเวที หลินชิวผูแกล้งไอเบาๆ เอาล่ะแม้ว่าคดีจะจบลงแล้วแต่เรายังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำ ทำงานของคุณต่อไป หลังจากออกไปซูเสียตงก็พบเฉินซีและหยิบตั๋วคอนเสิร์ต2ใบของเขาออกมา พี่เฉินผมยอมรับความพ่ายแพ้ผมยอมรับว่าผมไม่เก่งเท่าคุณ ผมไม่คิดว่าคุณจะซื่อสัตย์ขนาดนี้เฉินซีรับตั๋วมา คุณคิดจะเชิญหลินตงซูไปดูกับคุณไหม ซูเสียตงรู้สึกอายและยอมรับอย่างเขินอาย เฉินซีจับมือซูเสียตงและตบตั๋ว2ใบเข้าไปในมือ ผมแค่พูดเล่นกับคุณ คุณคิดจริงๆหรือว่าผมจะไปดูคอนเสิร์ต ถ้าคุณชอบเธอก็กล้าเชิญเธอหน่อย ซูเสียตงเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจและมองไปที่เขา คำเหล่านี้ออกมาจากปากของคู่แข่งความรักหรือว่าฉันเข้าใจผิดมาตลอด เฉินซีไม่ใช่คู่แข่งความรักของฉันเหรอ คุณไม่ต้องการมันจริงๆเหรอ จริงสิ คนหลังยุค 90 อย่างผมฟังโจจีหลุน เพลงศิลปินของคุณที่ชื่อจางเสี่ยวโยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเป็นใคร เฉินซียิ้มและหันไปทางห้องสอบสวนและจากไป เขาไม่อยากพลาดการสอบสวน ซูเสี่ยตงมองที่หลังของเฉินซีขณะที่เขาจากไปและร้องเรียกเขา คุณเป็นคนหลังยุค 90 เหรอ มันหลังปี 1890 ผมไม่ผิดใช่ไหมเฉินซีหันกลับมาพูดและหัวเราะเล็กน้อย ซูเสี่ยตงมองไปที่ตั๋วในมือของเขาการได้มันคืนมาหลังจากเสียมันไป เขากลับรู้สึกขอบคุณมันมากขึ้นไปอีก หัวใจของเขาคิดว่าวันนี้เขาจำเป็นต้องมอบสิ่งนี้ให้กับหลินตงซู ในห้องสอบสวนกงเวินเต๋อนั่งบนเก้าอี้สอบสวนและก้มหน้า หลินชิวผูนั่งลงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเก่าอีกคนหนึ่งและผู้จดนาที เขากระแอมในลำคอและเริ่มถามคำถาม ชื่อ หน้ากล้องวงจรปิดที่อยู่อีกฝั่งของกระจกด้านเดียวของห้องสอบสวนสมาชิกเกือบทั้งหมดของหน่วยเฉพาะกิจมารวมตัวกันที่นี่ พวกเขาอยากรู้มากเกี่ยวกับความจริงของคดี แน่นอนว่าเฉินซีก็อยู่ด้วย หลังจากอธิบายข้อมูลพื้นฐานแล้วหลินชิวผูก็ดำเนินการสอบสวนต่อไป กงเวินเต๋อผมคิดว่าคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงนั่งเก้าอี้ตัวนี้อธิบายสิ่งที่คุณทำมา กงหวินเงยหน้าขึ้นมอง ถ้าผมสารภาพจะมีการผ่อนผันหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและความร่วมมือของคุณหลินชิวผูตอบโต้ คนอื่นๆรู้ดีว่ากงหวินมีชีวิตอย่างน้อย3ชีวิตที่เขาฆ่า และไม่สามารถหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิตได้ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งกงเวินเต๋อก็สารภาพ ผมไม่คิดมาก่อนว่าเรื่องราวจะกลายเป็นแบบนี้ เรื่องนี้เริ่มจากการที่ผมยักยอกเงินบริษัทผมพบช่องโหว่ในบริษัทประกันภัยและใช้มันเพื่อยักยอกเงินอย่างต่อเนื่อง ในไม่ช้าจำนวนเล็กน้อยก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆภายในเดือนมีนาคมปีนี้ ผมได้ยักยอกกองทุนของบริษัทไปเกือบ 400,000 หยวน ตอนแรกตั้งใจจะเก็บเงินไว้ซื้อบ้านแถวโรงเรียน ไม่คาดคิดว่าพ่อภรรยาจะป่วยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ผมใช้เงินเกือบหมดไปกับการผ่าตัด 2-3 ครั้ง ผมเกลียดบริษัทประกันเมื่อผมลงทุนในประกันพวกเขาพูดดูดีมาก แต่เมื่อถึงเวลาเรียกร้องพวกเขาเอาแต่เถียงกัน เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายเงิน เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาจ่ายเงินเพียงพอสำหรับจ่ายค่าห้องเท่านั้น ถ้าพวกเขาจ่ายแต่แรกสิ่งต่างๆคงไม่เป็นแบบนี้ หลินชิวผูขัดจังหวะเขา ผมต้องการให้คุณอธิบายอาชญากรรมอย่าบอกเหตุผลของคุณพูดเกี่ยวกับตัวเอง กงหวินขอบุหรี่และพ่นก่อนที่จะดำเนินการต่อ อาการป่วยของพ่อภรรยาผมเป็นนานจนถึงเดือนมีนาคมของปีนี้ และจากนั้นเขาก็เสียชีวิต ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าในช่วงเวลานี้หัวหน้างานของบริษัทพบว่าผมยักยอกเงินไป พวกเขาขู่ว่าจะพาฉันขึ้นศาลผมกังวลมากจนอดไม่ได้ที่จะยืมเงินจากนายทุนเงินกู้ ตอนแรกผมคิดที่จะขายบ้านแต่ผมก็รักครอบครัวของผม ผมต้องไม่เสียสละความสุขของครอบครัว เมื่อเขาได้ยินประโยคนี้หลินชิวผูก็เผยรอยยิ้มเยาะเย้ยเล็กน้อย ชายผู้อ้างว่าเขาจะไม่มีวันยอมเสียสละความสุขของครอบครัวแต่แล้วก็ฆ่าครอบครัวของเขาเอง นายทุนเงินกู้ไม่ควรยุ่งด้วยจริงๆดอกเบี้ยทบต้นทบดอก แม้ว่าผมจะใช้เงินในบัตรเครดิตจนหมด แต่ผมก็สามารถจ่ายคืนได้เพียงแค่ดอกเบี้ย พวกเขาจะมาที่บ้านและบริษัทของผมทุกๆ2 วัน บังคับให้ผมจนมุมผมไม่มีทางเลือกจริงๆประมาณเดือนพฤษภาคมของปีนี้ มีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ผมกับน้องชายฝาแฝดได้พบกันตอนแรกไม่รู้ว่ามีน้องคนนี้ เขาทำงานในร้านอาหารพอเห็นหน้ากันก็อึ้งกันทั้งคู่ เราเหมือนกันอย่างออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน ผมโทรหาครอบครัวของผมและนั่นคือตอนที่ผมรู้ว่าผมมีน้องชายฝาแฝดเมื่อผมยังเด็ก ครอบครัวของผมยากจนเกินไปพวกเขาทอดทิ้งเขา ผมกินข้าวเย็นกับเขาหลายครั้งเขาเห็นชุดของผมและคิดว่าผมร่ำรวยในระหว่างที่คุยกันเขาบอกเป็นในว่าเขาต้องการให้ผมช่วยเขา ผมได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นในใจเขาอิจฉาผม แต่ผมอิจฉาเขามากกว่าเขาแค่ต้องเลี้ยงปากท้อง เขาก็มีอิสระไม่ต่างจากผมแต่ผมเกือบจะถึงทางตันแล้ว เพราะเงินที่เป็นหนี้ผมกับภรรยาทะเลาะกันครั้งใหญ่เป็นเวลา5 วัน แถมยังมีพวกเงินกู้มาตามหนี้อีก นอกจากนี้ผมทำงานไม่ถึงโควต้าที่ทำงานความกดดันเหล่านี้ทำให้ผมคลั่ง ผมเกลียดทุกสิ่งรอบตัวผมคิดเกี่ยวกับการตายและทิ้งเงินประกันไว้ให้ครอบครัว อย่างไรก็ตามเมื่อผมนึกถึงบริษัทประกันและวิธีที่พวกเขาพยายามปฏิเสธการเรียกร้องให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รวมถึงเรื่องที่ภรรยาของผมเอาแต่พูดว่าผมไร้ค่า ผมก็คิดว่าทำไมผมต้องตายด้วย คนเหล่านี้ต่างหากที่ควรตาย เขาเปลี่ยนจากชายวัยกลางคนที่สงบและอ่อนโยนเป็นอาชญากรที่ดุร้ายทันที เมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมเอาเงินที่ยืมมาจากที่ต่างๆและไปหาเจ้าพ่อเงินกู้ ผมพร้อมที่จะคืนอย่างน้อยส่วนหนึ่ง แต่จากนั้นผมได้รับแจ้งว่าตอนนี้หนี้ของผมอยู่ที่ 800,000 หยวน2 เท่าของจำนวนเงินที่ยืมไป ผมกับเสือใหญ่เถียงกันเรื่องนี้ผมบอกเขาว่าเขาไม่มีเหตุผล เสือใหญ่เอาแต่ดูถูกเหยียดหยามผมเขาถึงกับเยาะเย้ยผมว่าถ้าผมไม่สามารถใช้หนี้ได้ ผมควรต้องขายอวัยวะของผมภรรยาของผมและลูกชายของผม ผมโกรธมากและผมก็คว้าบางอย่างจากโต๊ะและทุบไปที่หัวของเขา หลังจากที่ผมสงบลงผมเพิ่งรู้ว่าเขาหยุดหายใจแล้ว ผมรู้สึกหวาดกลัวชีวิตฉันพังพินาศถึงเพียงนี้เชียวหรือ ผมนั่งอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานและทันใดนั้นผมก็คิดแผนได้ แผนการที่สมบูรณ์แบบเนื่องจากผมถูกบีบให้เข้าสู่ทางตันแล้ว ดีกว่ารอโชคชะตา ดังนั้นผมจึงทำความสะอาดสถานที่เกิดเหตุแล้วรีบออกไป เขามุ่งหน้าไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยานอนหลับ เมื่อผมกลับถึงบ้านผมแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น จิตใจของผมกำลังต่อสู้กับตัวเองผมจำเป็นต้องฆ่าทั้งครอบครัวจริงหรือไม่ ผมต้องทำแบบนี้ ผมต้องฆ่าพวกเขาทั้งหมดต้องทำสิ่งที่ผมเริ่มให้เสร็จ ถ้าผมไม่ทำตำรวจจะมาจับผมผมจะต้องติดคุก ยังไงผมก็ไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว พระเจ้าให้โอกาสผมทำชีวิตใหม่อีกครั้งทำไมผมไม่คว้าไว้ล่ะ หลังจากที่เขาพูดจบกงเวินเต๋อก็เผยรอยยิ้มดูเหมือนโรคจิต เหมือนว่าเขาจะลืมสถานการณ์ปัจจุบันของเขาไปแล้ว ราวกับว่ากำลังอยู่ในคืนแห่งการวางแผนทั้งหมดนี้ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมติดต่อน้องชายฝาแฝดของผมและขอให้เขามาที่บ้านเพื่อพบกับพี่สะใภ้ของเขา ผมไปพบเขาในเย็นวันนั้นและทานอาหารเย็นกับเขา ผมพาเขาไปที่คลับเพื่อหาผู้หญิงให้ ผมใช้โอกาสนี้และกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ภรรยาของผมทำซุปเห็ดหูหนูขาวหม้อหนึ่ง ดังนั้นผมจึงใส่ผงยานอนหลับที่เตรียมไว้ลงในอาหารแล้วจากไป ประมาณ5 ทุ่มผมกลับมาพร้อมกับน้องชายฝาแฝด ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้กล้องวงจรปิดจับใบหน้าของผม หลังจากเข้าไปในบ้าน ครอบครัวก็หลับไปจริงๆแม้แต่ทีวีก็ยังเปิดอยู่ ผมปล่อยให้น้องชายฝาแฝดของผมดื่มซุปเม็ดบัวเห็ดหูหนูขาว แล้วผมก็เข้าไปในห้องน้ำเพื่อปัสสาวะ เดิมทีผมได้ซ่อนค้อนไว้ในห้องน้ำแต่พบว่าภรรยาได้เก็บมันไปแล้ว น้องชายฝาแฝดของผมเคาะประตูข้างนอกและบอกผมว่าเขาต้องการเข้าห้องน้ำ ผมคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมไม่มีทางออกผมเปิดฝาถังน้ำโถสุขภัณฑ์เซรามิกแล้วบอกเขาว่า คุณช่วยปิดไฟในครัวของฉันได้ไหม เมื่อเขาหันไปผมก็ทุบหัวเขาฝาถังแตกเป็นเสี่ยงๆและเขาเสียชีวิต ดูเหมือนว่ามือของผมก็ถูกบาดด้วยแต่ผมก็ตื่นเต้นจนไม่ทันสังเกต ขั้นตอนต่อไปคือการฆ่าแม่ยายของผม ผมไม่ได้รู้สึกอะไรมากนักเมื่อผมฆ่าเธอตอนที่เธอตาย เธอกรีดร้องหนึ่งครั้งและทำให้ผมกลัว ภรรยาของผมตื่นตระหนกกับสิ่งนี้และวิ่งออกไป ผมวิ่งตามแล้วเอาหัวเธอกระแทกประตู หลังจากที่เธอล้มลงฉันก็แทงเธอหลังจากที่ผมรู้สึกว่าเธอตายแล้วผมออกจากห้องนอนไป กงเวนเต๋อกลืนน้ำลายแล้วพูดต่อ ลูกชายของผมก็ตื่นเพราะเสียงดังเช่นกัน ผมเปิดประตูห้องนอนและเห็นเขาย่อตัวลงบนเตียงดวงตาของเขาจ้องมองมาที่ผม ผมรู้สึกเศร้าเล็กน้อยในใจผมทำสิ่งนี้กับเลือดเนื้อของผมได้อย่างไร ผมยืนอยู่อย่างนั้นอยู่นานสุดท้ายก็ทำไม่ได้ ผมจึงรีบเก็บข้าวของแล้วออกไปถ้าผมสามารถทำใจให้โหดเหี้ยมได้คุณคงไม่สามารถจับผมได้ อย่างไรก็ตามผมเป็นแค่คนธรรมดาผมไม่สามารถทำอะไรที่โหดเหี้ยมขนาดนั้นได้ จริงอยู่ว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องใจแข็ง หลังจากพูดสิ่งนี้กงหวินก็ก้มศีรษะและลูบใบหน้าของเขา หลินชิวผูและกลุ่มตำรวจด้านนอกกำลังฟังอยู่ หลินชิวผูกล่าวว่า คุณคิดผิดแล้วลูกชายของคุณไม่ได้เปิดเผยเบาะแสใดๆ คุณนั่งอยู่ที่นี่เพราะอาชญากรรมของคุณเต็มไปด้วยข้อบกพร่องไม่มีอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบในโลก ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ก็เป็นไปไม่ได้เว้นแต่คุณจะไม่ทำตั้งแต่แรก ไม่มีอะไรจะพูดแล้วการซักถามก็จบลงเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจมากมาย หลินตงซูรำพึงว่า เสือไม่กินลูกของมันด้วยซ้ำแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะมีความคิดผิดเพี้ยนไปแต่ก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ดี เฉินซีส่ายหัวของเขา คุณพูดผิดเด็กเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเอง รักลูกชายเท่ากับรักตัวเองนี่เป็นความเห็นแก่ตัวอีกรูปแบบหนึ่ง ในจิตสำนึกของเขาการฆ่าเป็นทางออกเดียว เนื่องจากตัวตนของเขาไม่แยแสใครและเห็นแก่ตัวตั้งแต่ต้น มีคนแบบนี้มากมายในโลกแต่พวกเขาไม่ได้เข้าสู่ทางตันเหมือนกงหวิน จบคดีที่2